ต่อไปค่ะพี่วิลลี่ก็มาถึงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมกันบ้างนะคะ จะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปชม VTR กันเลยค่ะ
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ รวิทย์ เทิดวงศ์จากบริษัทบำบัดแค้น
ดูฮะ
ดิลกทองวัฒนาจากไฟโชนแสง
อย่าคิดนะ ว่าคนอย่างฉันจะพิศวาสคนอย่างเธอ ทุกอย่าง มันเป็นเพียงแค่เกมของฉัน
วรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์จากมงกุฎแสงจันทร์
ไปหันหน้าไปทางแก ออกไปไกลเจ้าหญิงเป็นหน้าที่แก
Anuchyd สุพรรณพงศ์ ริชาร์ด เกียร์นี่จากผู้ใหญ่มากับนาย
ครับแล้วก็ขอเชิญนะครับคุณหยวนนิธิชัยยศอมรสุนทรนะครับเจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประจำปี 2551 นะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับและคุณเหมียงนะครับที่มา ทน เสนีวัฒน์นะครับเป็นผู้เชิญรางวัลครับเอาละครับที่ลุ้นๆกันนะครับมีเสียงกรี๊ดมากมาย เราจะได้ทราบกันแล้วนะครับ
และรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ เด็กชายริชาร์ดเกียร์นี่ค่ะจากเรื่องผู้ใหญ่มากับนายมาทางช่อง 3ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีไมค์ส่วนตัวด้วยนะ